วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องของการเรียนรู้ครับ หลายๆคนที่เป็นนักพัฒนาตัวเองหรือหลายๆคนที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าเรียนจบแล้วอยากจะ upskill อะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆครั้งนะเวลาที่เราเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเนี่ยเรามักจะมีความรู้สึกว่าบางทักษะเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็ว ซึ่งไอ้คำว่าไม่สามารถเรียนรู้ได้เร็วในที่นี้ เราไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจมันนะ เราเข้าใจมันแต่หลายๆ ครั้งเราเรียนรู้ไปแล้ว แต่ทำไมเราถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์แบบที่ตัวเราเองต้องการ ฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยกันนะครับว่า คุณจะกลายเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว และมีผลลัพธ์ได้เยอะได้ยังไง ผ่านคลิปวิดีโอนี้ หลายๆ คนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเวลาที่เราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับตามคอนเซปต์เดิมเนี่ยนะครับเรามักจะได้ยิน สองคำหลักๆ ที่คุ้นหูก็คือคำว่า input กับ output แต่หลายครั้งครับเรามองข้ามสิ่งสิ่งหนึ่งไปครับคือสิ่งที่มันอยู่ตรงกลางระหว่าง input กับ output input จะอยู่ข้างบน output จะอยู่ล่างสุด แต่ไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยเราเรียกมันว่า black box black box คืออะไร เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากคุณจัสตินนะครับ ซึ่งเราลองนึกภาพกันดูนะครับ input จะอยู่บนสุดถูกต้องไหมครับ เวลาเราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างหนึ่ง black box จะอยู่ตรงกลาง และ output จะอยู่ล่างสุด ไอ้คำว่า black box ในที่นี้ครับ มันคือกล่องสีดำครับ กล่องสีดำตรงนี้ก็คือมันปิดตาอยู่ เราไม่รู้ว่าภายในกล่องนั้นมันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับว่าเรายัดของใส่กล่องกล่องหนึ่งลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ แล้วเราเห็นผลลัพธ์อีกทีหนึ่งก็คือของชิ้นนั้นกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งออกมาแล้ว หลังจากที่ผ่านกล่องสีดำนั้นมา ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า output ฉะนั้นครับคนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญแค่ input กับ output แต่ลืมให้ความสำคัญไอ้ตรง black box ไป black box คือกระบวนการบางอย่างนะครับที่เราจำเป็นต้องทำก่อนที่เราจะได้ output ออกมา และคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมเราจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับ black box เพราะว่า black box เนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เรากำลังเจออยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเราไม่สามารถเรียนรู้มันได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่สามารถเรียนรู้มันได้อย่างต่อเนื่อง หรือลดอาการความท้อแท้ ลดอาการความหมดหวังว่าเฮ้ยฉันเรียนมาตั้งเยอะแล้วทำไมมันถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์สักทีหนึ่งหรือแม้แต่เวลาที่เราเรียนรู้อะไรบางอย่างมาแล้วเราลงมือทำไป แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไม่ต้องปรับปรุงยังไง เพื่อให้ output ที่มันออกมามันดีมากยิ่งขึ้นผลลัพธ์ที่เราต้องการมันดีมากยิ่งขึ้น Black Box จะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ต้นได้ และคำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือ แล้วเราจะใช้ Black Box ยังไง วิธีในการใช้ Black Box เนี่ยนะครับง่ายมากๆ คือคุณจำเอาไว้เลยนะไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรก็ตามแต่เรียนรู้วิธีการพูด เรียนรู้ศิลปะ เรียนรู้วิธีการตัดต่อ เรียนรู้ทักษะอะไรก็ตามแต่ครับ ถ้าเกิดคุณอยากกลายเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว มีผลลัพธ์ได้เยอะนะ คุณจำเอาไว้นะครับว่า Black Box ต้องใช้ สาม สิ่ง ซึ่งผมสรุปออกมาง่ายๆนะครับ เป็นภาษาผมก็คือ คิว เอฟ ดับเบิลยู Q คืออะไร Q คือ Quality ครับ ลบความเชื่อผิดๆไปนะครับว่าฝึกเยอะ เท่ากับเก่ง หลายครั้งครับเวลาที่เราไปขอคำแนะนำจากคนที่เก่งๆในสายงานที่เราอยากจะทำให้มันได้แบบเขาบ้างเนี่ยเขามักจะแนะนำมาอย่างหนึ่งครับที่มันเหมือนกันไม่ว่าจะสายงานไหนก็ตามแต่ก็คือทำเยอะๆแต่โปรดจงจำเอาไว้ว่าทำเยอะไม่ได้เท่ากับเก่งแต่เราต้องทำให้ถูกวิธีฝึกให้ถูกวิธีที่สำคัญที่ผมอยากจะให้ทุกคนโน้ตเอาไว้นะครับก็คือปริมาณสำคัญแค่จุดหนึ่ง ต่อจากนี้คือคุณภาพ ผมยกตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพูดหน้ากล้องเพราะว่ามันใกล้ตัวผมมากที่สุดแล้วทุกๆคนน่าจะเห็นภาพสมมตินะคุณตั้งเป้าหมายว่า คุณอยากจะเป็นคนที่พูดหน้ากล้องได้เก่ง แล้วคุณไปถาม content creator หลายๆคนคุณมาถาม FolkyFolks คุณไปถามใครก็ตามแต่ที่พูดเก่งๆเขาอาจจะแนะนำคุณว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากเริ่มต้นพูดเก่งนะแล้วคุณไม่มีพื้นฐานมาเลย basic มาเลยแบบไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน ทำคลิปเยอะๆ พูดเยอะๆทำไปเลย วันละคลิปนะติดต่อกันสามสิบวันเก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันทำไปทำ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 ไปเรื่อยๆทำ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 ซึ่งถามว่ามันช่วยไหมแน่นอนครับมันช่วยแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าพอมันทำถึงจุดจุดหนึ่งนะครับปริมาณจะไม่สำคัญคุณภาพจะสำคัญกว่าเพราะว่าอะไร คำตอบคือง่ายมากครับ เพราะการที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสม่ำเสมอมันเป็นเพียงแค่การปูรากฐานเป็นแค่ปูความเคยชินว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันทำแบบนี้นะวิธีการพูดหน้ากล้องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้วิธีในการพูดหน้ากล้องเราสามารถไป edit ได้วิธีการพูดหน้ากล้องเราสามารถเตรียมตัวแบบนี้ใช้วิธีการนั้นใช้วิธีการนี้ได้นะมันคือการปูพื้นฐานให้ตัวเราเองที่ตัวเราเองไม่เคยทำมาก่อนได้ลองลงมือทำดูก่อน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าปริมาณมันสำคัญจริงๆนะ คุณทำคลิปสำเร็จไปตั้งแต่เก้าสิบวันแรกแล้วตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันแรกแล้วถ้าเกิดสมมติว่าปริมาณมันสามารถทำให้คุณเก่งสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ป่านนี้คนสำเร็จกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วครับแต่ปริมาณสำคัญถึงจุดจุดหนึ่งเท่านั้นจุดก้าวต่อไปของการฝึกฝนคือคุณภาพกลับมาตัวอย่างเดิมครับคุณอยากฝึกพูดหน้ากล้องเก่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำไปแล้วสามสิบวันเก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันพูดอยู่อย่างนั้นพูดอยู่อย่างนั้นพูดอยู่อย่างนั้นทำออกมาวิร้อยยี่สิบคอนเทนต์เลยอะ แต่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่เก่งขึ้นสักทีครับแต่คุณเริ่มเข้าใจแล้วนะว่าสิ่งนี้มันต้องทำยังไงสิ่งต่อมานะครับที่คุณจำเป็นต้องโฟกัสต่อมาคือ ไม่ใช่ทำคลิปให้ได้ทุกวันแต่เป็นการฝึกพูดให้ตัดต่อน้อยที่สุดเก็ตปะคุณมีเป้าหมายว่าคุณอยากฝึกพูดหน้ากล้องให้เก่ง แต่คุณทำมันทุกๆวันอะ การพูดของคุณอาจจะไม่ได้เก่งขึ้นเลยก็ได้นะคุณแค่ตื่นเต้นเวลาพูดหน้ากล้องน้อยลง ดังนั้นนะครับพอมันตื่นเต้นน้อยลงปุ๊บสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือ จากเนี้ย ลองฝึกพูดให้มัน smooth ฝึกพูดให้ดีมากที่สุด ใช้การตัดต่อให้น้อยที่สุด ใช้การพูดจริงๆจากฟุตจริงๆโดยที่ไม่ตัดให้เยอะที่สุดเห็นอะไรไหมครับจากเดิมนะเราโฟกัสปริมาณ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นโฟกัสคุณภาพในตอนที่เรากำลังพูด get ใช่ปะกับทุกๆอย่างก็เหมือนกันนะไม่ใช่แค่การพูดหน้ากล้องคุณจะฝึกอะไรก็ตามแต่ปริมาณมาสำคัญแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละช่วงต่อไปคือคุณภาพหรือ quality อย่างต่อมานะครับ อย่างที่สองคือตัว F F เท่ากับโฟกัสครับ เปลี่ยนจากฝึกไปเรื่อยๆ เป็นมีเป้าหมายในการฝึก ที่สำคัญนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนจดเอาไว้สำหรับตัว F นะครับ ก็คือสร้างสมมติฐาน ทดลอง และก็ปรับปรุง จากเดิมครับ สมมุตินะ คุณไม่โฟกัสนะครับ คุณฝึกแบบ random จากเดิมนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาที่คนเราฝึกอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มันจะมีวิธีการฝึกแบบโฟกัสกับฝึกแบบ random ฝึกแบบ random คืออะไร ฝึกแบบ random ก็คือผมยกตัวอย่างแบบเดิมนะ เรื่องของการพูดหน้ากล้อง เรื่องของการทำคอนเทนต์ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณฝึกแบบ random คุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราไปดู content creator คนนี้มา ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ พอคุณไปดูมาเสร็จปุ๊บ คุณรู้สึกว่า content creator คนนี้พูดเรื่องเนี้ยน่าสนใจจัง เอามาพูดบ้างดีกว่า เฮ้ย ฉันไปเจอประเด็นนั้นมา น่าสนใจจัง เอามาพูดบ้างดีกว่า เฮ้ย ฉันคิดว่าคอนเทนต์นี้ทำแล้วน่าจะ mass น่าจะประสบความสำเร็จ เอามาทำบ้างดีกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้วิธีการเหล่านี้ในการฝึกนะ เท่ากับว่าคุณไม่มีกลยุทธ์ในการฝึก คุณใช้ความหวังในการฝึก มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมไปดูหนังเรื่อง เอฟ วัน นะครับ แล้วพระเอกพูดคำคำหนึ่งขึ้นมาแล้วผมชอบมาก พระเอกพูดว่าความหวังไม่ใช่กลยุทธ์ ความหวังคือความหวัง ถ้าเกิดคุณหวังว่าคุณทำคลิปนี้ คุณพูดเรื่องนี้ คุณทำสิ่งนั้น คุณทำสิ่งนี้ แล้วมันจะ success มันจะประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่ากลยุทธ์ สิ่งนี้เรียกว่าความหวังที่คุณมีให้ต่อชีวิต ดังนั้นครับ ต่อไปนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากมี skill อะไรบางอย่างที่คุณฝึกแล้วมันได้ผลลัพธ์จริงๆ คุณสามารถนำมาใช้กับชีวิตตัวเองได้จริงๆอ่ะ อย่าฝึกแบบ random อย่าฝึกแบบคาดหวังผลลัพธ์ว่าถ้าทำสิ่งนี้น่าจะดี ให้ฝึกแบบโฟกัส ฝึกแบบโฟกัส จำเอาไว้เลยครับ เราต้องทำสามอย่าง สร้างสมมติฐาน ทดลอง ปรับตัว ยกตัวอย่างเรื่องเดิมนะครับ เรื่องของการพูดหน้ากล้อง จากเดิมนะครับ ที่เราคิดว่าทำคอนเทนต์นี้ พูดเรื่องนั้น พูดเรื่องนี้ น่าจะสนุก คนน่าจะอยากฟัง เปลี่ยนมาเป็น เฮ้ย ทำไมเราฟัง content creator คนนี้ มันสนุกจัง เขามีวิธีในการพูดยังไง สร้างสมมติฐาน ว่า content creator คนนี้พูดยังไง เปิดเรื่องยังไง เล่าเรื่องยังไง ปิดจบยังไง สร้างสมมติฐานขึ้นมาว่าเขามีวิธีการอย่างไร แล้วพอคุณสร้างสมมติฐานมาเสร็จปุ๊บ คุณลองแกะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นคุณทดลอง ทดลองเสร็จปุ๊บ คุณก็ปรับตัวไปกับมัน ว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไง เห็นอะไรไหมครับ จากเดิมที่ฝึกแบบ random ถ้าเกิดสมมติคุณมาฝึกแบบโฟกัส คุณจะเริ่มตั้งสมมติฐานแล้วว่าทำไมคนคนนั้นถึงทำสิ่งนี้ได้ ทำไมคนคนนี้ถึงทำสิ่งนี้ได้ วิธีการพูดแบบนี้เป็นยังไง วิธีการพูดอย่างนั้นเป็นยังไง ทำไมคนคนนี้พูดแล้วน่าเบื่อไม่น่าฟัง สร้างสมมติฐานขึ้นมาเลย แล้วลองทดลองและปรับปรุงว่าคนคนนั้นพลาดจุดๆไหน เห็นอะไรไหมครับ ถ้าเกิดเราโฟกัส เราจะเข้าใจและก็ไปถึงต้นตอของปัญหาในการฝึกฝนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และอย่างต่อมานะครับ อย่างที่สามคือ W W คืออะไรครับ W เท่ากับ Why ครับ ถามคำว่าทำไมให้บ่อย เวลาที่คุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะ ลองถามตัวเองว่าทำไมทำแบบนี้ไปแล้ว ถึงได้ผลลัพธ์แบบนี้ ทำไมทำแบบนี้ไปแล้ว ถึงประสบความสำเร็จ ทำไมทำแบบนี้ไปแล้ว ถึงไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมเรายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ทำไมฝึกพูดมานานแล้วยังไม่ดีขึ้น ทำไม content creator คนนี้พูดแล้วมีน้ำเสียงที่น่าฟัง เขาใช้น้ำเสียงแบบไหน ฝึกถามเขาว่าทำไมเยอะๆ แล้วเราจะเห็นมุมมองและเห็นวิธีในการแก้ไขปัญหาที่เรากำลังเจออยู่ key สำคัญที่ผมอยากจะให้ทุกคนจดเอาไว้ในตัวของ W นะครับ คือ ถามทำไมก่อนเริ่มและหลังจบ ก่อนจะทำคอนเทนต์คอนเทนต์นี้ ทำไมคนต้องมาดูคอนเทนต์นี้ พอทำจบแล้วปล่อยคลิปไปแล้ว มันประสบความสำเร็จถามดูว่าทำไมคนถึงมาดูคอนเทนต์นี้ มันประสบความสำเร็จจากอะไร หรือลงคลิปไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จถามตัวเองดูว่าทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จ มันเกิดจากอะไร ถามว่าทำไมเยอะๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ คือสิ่งที่ผมไปดูมาแล้วก็สรุปออกมาเป็นภาษาผมนะครับ ออกมาเป็นตัว คิว เอฟ ดับเบิลยู ซึ่งก็คือ Quality Focus และ Why นะครับ ซึ่งมันยังมีเทคนิคเพิ่มเติมอีกนะในการทำ Black Box Effect เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าคุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ก็คือการเขียนบันทึกทบทวนว่าแต่ละครั้งที่เราลงมือทำไปแล้วเนี่ยนะครับ มันได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ตอนนี้เราตั้งสมมติฐานกันไปแล้วเนาะ เวลาที่เราตั้งสมมติฐานเสร็จปุ๊บเราทดลองไปแล้ว เราปรับปรุงกับตัวเองแล้ว ลองจดบันทึกว่าทำแบบนี้แล้วได้ผลลัพธ์แบบนี้ ลองวิธีนี้แล้วไม่ work แบบนั้น ลองวิธีนี้แล้ว work แบบนี้ จดไว้เยอะๆนะครับ แล้วเราจะเข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ และอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อย่าไปทำ และสิ่งไหนที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จ ก็ทำสิ่งนั้นต่อไป นี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ นี่คือ Black Box Effect ครับ อย่างที่บอกครับว่า Black Box Effect นะครับ มันคือกระบวนการนะครับในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ ต่อไปเรื่อยๆ ได้ผลลัพธ์ออกมา แก้ไขปัญหาความรู้สึกท้อแท้ แก้ไขปัญหาความรู้สึกว่าเรียนมาเยอะแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะฝึกฝน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้จริงนะครับ แล้วมันจะช่วยทำให้คุณโฟกัสเก็บข้อมูลแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองต่อไปได้อย่างเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะที่ชอบเรียนรู้ เป็นหนึ่งคนที่ชอบพัฒนาตัวเองนะครับ หรือเป็นน้องๆนักศึกษานะครับ ที่กำลังฝึกฝนเรื่องใดบางอย่างอยู่ เป็นคนวัยทำงานที่ต้องการฝึก skill อะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น แต่ฝึกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการสักทีหนึ่ง ลองเอา Black Box Effect นี้ไปปรับใช้ในการฝึกดู แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะ และสบายขึ้นเยอะนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปครับ ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์นะครับ ก็คือ จะทำอีบุ๊กออกมานะครับ เป็นอีบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างวินัย เกี่ยวกับเรื่องของการโฟกัสเป้าหมายนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจนะครับ สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับว่าสนใจ ถ้าเกิดสมมติว่าคนสนใจเยอะเนี่ย ผมก็จะรีบทำออกมาแล้วก็ให้ทุกคนได้อ่านอีบุ๊กนี้อย่างโดยเร็วนะครับผมก็ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย